สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดราศี กุมนะครับราศีกุมผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับการพยากรณ์ดวง ดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับระยะดวง เก้า วันด้วยกันนะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับจากการเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดสามสำรับเช่นเดิมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวนะครับคำพยากรณ์ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใด ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านอะไรถ้าไม่ดีหรืออะไรถ้าผิดพลาดนะครับก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้และขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับก็มาดูกันนะครับชาวราศีกุมนะครับดวงเก้าวันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้มาดูในเรื่องของการเปิดไพ่สำรับแรกเก้าใบนะครับในเรื่องของการงานนะครับไพ่ได้มีการสับกรีดเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่มาสับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะเปิดนะครับชาวราศีกุมนะครับดวงเก้าวัน ที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับจากราศีกุมไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ Page of Pentacles นะครับเด็กถือเหรียญ เป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ในทิศทางที่ดีนะครับที่ในช่วงเก้าวันนี้จะมองโลกในแง่ที่มีคุณค่าที่มองโลกในแง่ที่สดใสนะครับมองอะไรการไกลอยู่เสมอนะครับอะไรที่ เป็นค่าบวกๆนะครับก็จะเป็นผู้ที่ มองคิดใส่ใจอยู่เสมอนะครับแล้วก็มีการคิดอะไรที่เป็นของใหม่ๆความรู้ใหม่ๆที่ก็มาเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของแนวทางทักษะต่างๆนะครับในการที่จะนำมาเสริมศักยภาพในเรื่องของการงานที่ให้มีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับ ไปไปต่อมานะครับโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามา Eight of Pentacles นะครับหนึ่งเหรียญนะครับใครที่ จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆของชาวราศีกุมที่มีเข้ามานะครับใครที่ว่างงานก็อาจจะมีในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับอาจจะเป็นช่วงที่สวรรค์เมตตาปราณีนะครับหรือไม่ก็ ใครที่มาเยี่ยมมาเยียนท่านหรือท่านเดินทางไปเยี่ยมไปเยียนไกลในช่วงนี้นะครับในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับที่อาจจะได้พบโอกาสกับใครที่ใจดีนะครับที่มีในเรื่องของการงานยื่นโอกาสดีๆมาให้ท่านนะครับหรือบางคนที่ทำธุรกิจนะครับที่อาจจะมีการ มองการในการที่จะเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับหรือธุรกิจเก่าที่อาจจะมีการมองวางกระโครงการที่จะขยับขยายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นต่อยอดให้ไปสู่ความมั่นคงยิ่งขึ้นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ The Fool นะครับ บางคนก็ในเรื่องของโอกาสของงานฟรีแลนซ์ที่จะมีเข้ามางานอิสระนะครับช่วงนี้จะมีความสดใสเบิกบานนะครับในช่วงเก้าวันนี้การทำงานนั้น ก็เรียกว่าไม่มีอะไรมาเป็นข้อผูกมัดให้เกิดความรู้สึกอึดอัดนะครับการทำงานก็ด้วยความโล่งอกโล่งใจด้วยดีนะครับบางคนก็โดยส่วนมากก็น่าจะอยู่ในช่วงของเทศกาลที่จะสิ้นปีนะครับทำงานอะไรช่วงนี้ก็มีการปลอดโปร่ง ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับการงานที่มันไม่สร้างความกดดันอะไรมากมายนะครับที่จะเดินหน้าไปสู่ความเติบโตกับการเดินหน้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางคนนั้นก็จะมี ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยบ้างนะครับในช่วง เก้าวันนี้ที่อาจจะต้องทุ่มเทหรือบางคนก็อยู่ในช่วงของการแข่งขันอะไรที่มีเข้ามานะครับบางทีก็มีโครงการ อะไรใหม่ๆอย่างที่กล่าวมานะครับที่ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาในเรื่องของการที่จะช่วงชิงโอกาสกับโครงการอะไรใหม่ๆที่มันมีมูลค่าค่อนข้างมากนะครับที่มีเข้ามาก็ทำให้ท่านใช้ความเพียรพยายามพอสมควรนะครับในการที่จะคว้าโอกาสนั้นเข้ามาแล้วก็ท่านสามารถที่จะ คว้าออกมาได้ในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับ Eight of Swords หนึ่งดาบนะครับการเริ่มต้นก็ย่อมมีอุปสรรคปัญหานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามการเริ่มต้นแรกๆก็ย่อมมีปัญหา เอาอุปสรรคปัญหาเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้ท่านนั้นต้องคลี่คลายนะครับและก็สามารถที่จะตัดจบได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็มาก็สามารถคลี่คลายลงได้แล้วก็เดินหน้าลุยต่อไปในการที่จะไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ในไปไปต่อมา The Hermit นะครับภูมิปัญญาของท่านด้วยความรู้ความสามารถและก็การไปหาในเรื่องของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับที่จะเป็นเส้นทางนำทางให้กับชาวราศีกุมเดินหน้าไปสู่ความสดใสสว่างในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจนะครับภูมิปัญญาเก่าๆที่มีอยู่นะครับและก็การเรียนรู้อะไรใหม่ๆการนำในเรื่องของหลักธรรมะนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นโอกาสดีๆที่จะนำทางไปสู่ความสดใสความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาว ราศีกุมในทิศทางที่ดีนะครับและก็ Nine of Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญนะครับเป็นผู้ที่มีความเก่งมีความฉลาดมีความสามารถมากนะครับภูมิปัญญาก็เยอะทางประสบการณ์ก็สามารถที่จะคลี่คลายวางแผนอะไรได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะมองถึงระยะใกล้ระยะไกล ที่จะส่งผลตอบรับตอบแทนในทิศทางที่ดีที่จะเข้ามานะครับแล้วก็การดำเนินการของท่านนั้น ก็ทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับที่เข้ามาผสมผสานก็ทำให้การเดินหน้าไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับที่จะส่งผลตอบแทนเข้ามา ส่งผลระยะยาวนะครับที่จะส่งผลไปถึงปีหน้าด้วยในทิศทางที่ดีนะครับ ซึ่งป้ายใบนี้ก็บอกถึงในเรื่องป้ายถ้าเป็นตัวเลขก็เลขสิบสองนะครับสิบสองก็หมายถึงว่าในอนาคตข้างหน้า ส่งถึงไปถึงปีหน้านะครับที่ความมั่นคงทางการงานที่เติบโตรุ่งเรืองนั้นที่จะส่งผลประโยชน์เข้ามาก็ตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับสิบสองเดือนนะครับที่จะส่งผลในทิศทางที่ดีให้กับชาว ราศีกุมนะครับ เส้นทางสว่างสดใสที่รออยู่เบื้องหน้านะครับที่ทำให้ ชาวราศีกุมได้รับนะครับกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น แล้วก็ Eight of Cups นะครับในไพ่เรื่องของโอกาสใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสไพ่ถึงสามใบแล้วนะครับกับการเปิดไพ่แปดใบ ในเรื่องของหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็หนึ่ง เหรียญนะครับแล้วก็หนึ่งดาบนะครับในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามา สร้างโอกาสดีๆก็เรียกว่าบางคนก็มีการพัฒนาอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆนะครับในการที่ไม่หยุดนิ่งอยู่นั่นเองนะครับเสริมสร้างทั้งในเรื่องของการ ทุ่มเทความรู้ความเข้าใจมากขึ้นทุ่มเททั้งในเรื่องของการ ไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับไม่จำต้องอยู่ในสถานการณ์ของการแข่งขันก็ตามก็พร้อมที่จะฝ่าฟันต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ด้วยการใช้ทั้งเทคนิคความรู้อะไรต่างๆมากมายอย่างมีคุณค่านะครับทั้งความรู้และก็ประสบการณ์นำมาวางแผนในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็ส่งผลให้การเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จเติบโตในทิศทาง ที่ดีกับชาวราศีกุมนะครับแล้วก็ป้ายใบที่เก้านะครับใบตำแหน่งที่เลขมงคลด้วยนะครับ The Empress นะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าชาวราศีกุมจะทำอะไรในช่วงเก้าวันนี้นะครับการงานธุรกิจของท่านหรือจะเป็นการทำเกษตรกรรมใดๆนะครับ ที่จะส่งผลของความมั่นคงความสำเร็จในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เรียกว่า ป้ายใบแรกกับใบที่เก้านะครับที่ขึ้นมาในทิศทางที่ดีนะครับกับความเป็นเด็กถือเหรียญและก็ The Empress นะครับการสร้างโครงการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ตามนะครับหรือการนำภูมิความรู้ใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมกับธุรกิจเดิมอยู่นะครับการเรียนรู้ในเรื่องด้านการเกษตรก็จะมีการเรียนรู้อะไรก็มามากมายในการที่จะมาปรับปรุงหรือในการที่จะสร้างผลผลิตให้เกิดขึ้นที่ดีกว่าเดิมนะครับหรือในเรื่องของธุรกิจใดๆที่จะมีการเสริมทั้งทักษะมีการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมการไปศึกษางานอาจจะศึกษางานนอกพื้นที่เข้ามาที่เข้ามาเปรียบเทียบมาปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้เกิดความเจริญเติบโตมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับช่วงเก้าวันนี้ในทิศทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามาในเรื่องของการงานให้กับชาวราศีกุมนะครับในก้อนก้างที่ ดีนะครับ ไพ่เก้าใบแต่มีไพ่ของหนึ่ง เหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะครับขึ้นมาก็ถือว่าการได้รับโอกาสดีๆกับสิ่งอย่างมีคุณค่าเข้ามาใหม่ๆให้กับชาว ราศีกุมนะครับในช่วงเก้าวันนี้คนที่ว่างงานก็มีโอกาสในเรื่องของการได้มีงานทำนะครับที่ถูกยิบยื่นมาให้ทั้งที่คนที่สมัครงานเอาไว้ก็ตามหรือที่ไม่สมัครก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะได้พบกับใครที่ก็มีในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงาน และก็มอบโอกาสในเรื่องของการใครที่มีในเรื่องของธุรกิจนะครับก็จะมีการชักจูง นะครับชวนไปร่วมในเรื่องของการทำธุรกิจในการที่จะเริ่มต้นกับการทำธุรกิจร่วมกันนะครับก็จะเป็นโอกาสดีๆมีเข้ามานะครับแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงนะครับระยะของความมั่นคงนี้อย่างทั้งไพ่สองใบนี้นะครับที่ขึ้นมาไพ่ใบที่สิบสอง เลขสิบสองนะครับก็หมายถึงสิบสองเดือนแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน The Empress นะครับที่มีดาวอยู่ที่มงกุฎนี้นะครับก็มีอยู่สิบสองก็ถือว่า ในปีหน้าตลอดทั้งสิบสองเดือนก็เป็นโอกาสดีๆที่เกิดความมั่นคงที่ส่งผลจากปีนี้ในช่วงเก้าวันนี้เป็นส่วนที่มีส่งผลได้นะครับกับการเริ่มต้นอะไรก็ตามของชาวราศีกุมนะครับอย่างมีคุณค่านะครับแม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับแต่โอกาสดีๆทั้งพลังแห่งความรักที่มอบมานะครับพลังแห่งความสามัคคีนะครับที่จะเข้ามาเกื้อหนุนส่งเสริมในทิศทางที่ดีที่ทำให้ ชาวราศีกุมนั้นต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อนะครับในการที่จะเดินหน้าต่อไป นะครับทุ่มเททั้งระดับความรู้ความสามารถในทิศทางที่ดีทั้งภูมิปัญญาเก่าภูมิปัญญาใหม่ที่มีเข้ามานะครับการยุทธรู้จัก ในการสร้างกลยุทธ์ในการที่จะเดินหน้านะครับรู้เขารู้เรารู้ในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ตะลุยไปข้างหน้าด้วยชัยชนะนะครับแล้วก็การทำงานที่มีความสดใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับไม่มีพลังของความกดดันเข้ามาคนเรานะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้ามีความสดใสเบิกบานอยู่ตลอดเวลานั้น ก็จะเป็นเส้นทางที่ดีๆนะครับในการที่จะนำให้เราไปสู่ของความเติบโตสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะครับไม่มีในเรื่องของความขุ่นมัวในเรื่องของโทสะมัวมาปิดกั้นนะครับการรู้จักสงบสติการรู้จักไตร่ตรองอย่างรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับด้วยที่เรามี อารมณ์ที่ปลอดโปร่งจิตใจที่แจ่มใสนั่นเองจะนำพาเราเดินไปสู่ของความ มั่นคงความสำเร็จที่ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะครับในช่วงเก้าวัน ที่จะมีการเริ่มต้นอะไรมากมายนะครับแล้วก็ไปสู่ความสำเร็จและก็ส่งผลไปตลอดทั้งสิบสองเดือนในปีต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆไม่ดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาว ราศีกุมนะครับป้ายได้สับไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่มาสับเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับเพื่อ ก่อนที่จะเปิดนะครับในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมในช่วงเก้าวันนี้นะครับ Page of Cups เด็กถือถ้วยนะครับโอกาสใหม่ๆเส้นทางใหม่ๆของการเงินที่มีเข้ามานะครับแล้วก็ Ten of Wands สิบไม้เท้านะครับต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเงินที่จะได้มาก็อยู่ในการต้องทุ่มเทต้องเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับบางคนนั้นก็จะทำงานเหนื่อยมากกว่าเดิมที่เคยทำนะครับแล้วก็ เด็ก ถือดาบนะครับ Page of Swords อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของการเงินที่บางทีอาจจะผู้เป็น ลูกหลานบริวารนะครับที่อาจจะส่งผลในเรื่องของทำให้มีรายจ่ายอะไรเข้ามา ค่อนข้างพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมา The Devil นะครับเงินที่บางคนก็ได้มาจากเงินสีงานธุรกิจสีเทาๆนะครับหรือเงินที่อุปถัมภ์ด้วยเสน่หาเข้ามาเกื้อกูลนะครับแต่รายจ่ายนั้นก็อาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แปด ถ้วยนะครับ Eight of Cups การเงินที่ ใครที่เคยมีสภาวะทางการเงิน ที่มีปัญหาทางการเงินที่ผ่านมานะครับของชาวราศีกุมนะครับที่ไม่ค่อยมาเติมเต็มในเรื่องของ รายได้รายรับนะครับหรือในเรื่องของผลประโยชน์ใดๆที่เข้ามาไม่ตอบสนองในเส้นทางการเงินนะครับก็จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นออกจากสถานการณ์นั้นนะครับแล้วก็ไปสู่สถานการณ์ของความสดใส ในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็มาจากในเรื่องของการงานนั่นเองที่การงานนั้นมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับคนที่เคยไม่มีงานทำก็คือผู้ที่ผ่านมาก็จะไม่มีในเรื่องของรายได้นั่นเองนะครับก็อยู่ในสถานการณ์ของการขาดแคลนเงินไม่มีรายได้เข้ามาสนับสนุนไม่มีมาส่งเสริมนะครับก็ทำให้ไม่มีเงินคล่องตัวก็จะทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นนะครับมีมีงานทำก็มีโอกาสในการที่จะสร้างผลงานแล้วก็ดึงดูดในเรื่องของรายได้ก็มาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางคนที่ผ่านมาออเดอร์น้อยผู้ใช้บริการไม่มากนะครับที่ทำให้รายได้นั้นตกต่ำก็จะกลับมา เฟื่องฟูในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามานะครับโอกาสใหม่ๆเส้นทางการเงินที่ดีๆเข้ามาเหมือนปาฏิหาริย์ก็มีสำหรับบางคนนะครับที่บางทีนั้นเหลือเชื่อกับพบเส้นทางใหม่ๆในการที่จะมีรายได้รายรับเข้ามานั่นเองที่ท่านไม่คาดคิดนะครับหรือพลังความรัก ความเมตตาปราณีโอบอ้อมอารีนะครับที่จะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาให้กับชาวราศีกุมในค่อนข้างที่ ดีนะครับที่สดใส แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นเองนะครับที่รายจ่ายที่อาจจะมาจากชาวราศีกุมเองนะครับที่บางคนนั้นอาจจะไป ใช้จ่ายกับการกินการดื่มการบำรุงความสุขของตัวเองตามใจปรารถนานะครับอะไรอยากซื้อก็ซื้ออะไรอยากจะ สนองความต้องการของตัวเองบางทีก็อาจจะลืมนึกถึงในเรื่องของการฟุ่มเฟือยนะครับ ก็เมื่ออยากได้อยากมีอยาก มาสนับสนุนความสุขให้ตัวเองตามความพึงพอใจนะครับก็ตัดสินใจซื้อนะครับเรียกว่าบางทีก็ อารมณ์ลื่อหรืออารมณ์เชื่อมั่นในตัวเองนั่นเองนะครับที่คิดว่าอย่างไรก็ตามก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็จ่ายออกไปก็อาจจะจ่ายจ่ายไปตามอำเภอใจพอสมควรเช่นกันนะครับหรือบางคนก็ ช่วงเก้าวันนี้อาจจะมีการเลี้ยงอะไรบ่อยๆนะครับบางทีก็พบเพื่อนพบอะไรนะครับพากันไปกินไปดื่มในที่ แหล่งสำราญเบิกบานใจนะครับที่อาจจะไปใช้จ่ายค่อนข้างมากเช่นกันในช่วงเก้าวันนี้ที่จะมีเข้ามานะครับแล้วก็ในเรื่องของเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็จะทำให้มีรายจ่ายเข้ามาบางคนที่มีลูกหลานเยอะนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็อาจจะมีในเรื่องของการมีของคงของขวัญอะไรให้นะครับการซื้ออะไรที่เข้ามาใหม่ๆเป็นการให้เป็นในโอกาสเทศกาลปีใหม่เทศกาลคริสต์มาสอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะทำให้มีรายจ่ายค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ เงินก็เข้ามาสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับไม่ได้เป็นปัญหาให้เดือดร้อนให้กับชาวราศีกุมใน เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการงานที่จะส่งผลในเรื่องของรายได้รายรับนั้นก็เข้ามาอย่างล้นเหลือนะครับแต่ต้องมาได้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่ใช่ได้มาได้อย่างง่ายๆนะครับก็เข้ามาด้วยจากการทำงานทุ่มแรงทุ่มกาย ทุ่มใจนะครับในการที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามานั่นเองนะครับและก็โอกาสของเส้นทางใหม่ๆที่เข้ามาอย่างที่กล่าวมาก็เช่นกันนะครับและก็เงินที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูจากด้วยความเสน่หาของชาวราศีกุมนั่นเองนะครับที่ดึงดูด การเงินเข้ามาบางทีก็เงินเข้ามาแบบลับๆนะครับหรือโชคลาภที่เปิดเผยไม่ได้ที่มีเข้ามาก็ทำให้การเงินนั้นคล่องตัวในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักบ้างนะครับของชาวราศีกุม ในช่วงเก้าวันนี้นะครับความรักโดยพอประมาณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ได้กรีดได้สับไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่มาสับเพิ่มเติมก่อนที่จะเปิดนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับในเรื่องของความรัก ไพ่วิกตอรี่ชัยชนะอก ไม้เท้านะครับความชัยชนะที่จะเข้ามา แล้วก็ อาเหรียญนะครับ Five of Pentacles ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จากสการนั้นนะครับแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีต่อไปสามเหรียญนะครับ Three of Pentacles แล้วก็ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะครับ แล้วก็ Queen of Swords นะครับราชินีถือดาบ ก็ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับคนที่ โสดนะครับคนที่โสดนั้นก็มีทั้งมีโอกาสในการที่จะพบรักในช่วงเก้าวันนี้ได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมาเส้นสายการงานนะครับหรือใครที่พยายามเสาะแสวงหาความรักแล้วก็อาจจะมาพบมาเจอนะครับในการที่จะเริ่มต้นมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกุมภ์นะครับที่อาจจะ พบกันคุยกันอาจจะมาเส้นสายการงานก็ได้นะครับที่ดึงดูดเข้ามาได้พบได้เจอแล้วก็คุยกันปรึกษาหรือกันนะครับ สนทนากันแล้วก็อาจจะมีการพัฒนาต่อไปในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตต่อไปนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปที่จะไปสู่ชัยชนะต่อไปในความรักความสัมพันธ์นะครับ ส่วนบางคนก็ยังไม่เปิดโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามานะครับช่วงนี้ก็ยังต้อง ตั้งกำแพงไว้พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรมากมายนักนะครับก็เปิดช่องโหว่ไว้ด้วยถ้าว่าดูแล้วความรักที่จะเข้ามาเหมาะสมคู่ควรก็เปิดโอกาสให้มีความรักได้เช่นกันนะครับหรือคนที่บางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับที่เดินหน้ามากับการหาคู่รักแต่ยังไม่ถึงโอกาสที่จะได้พบรักนั่นเองก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนั่นเองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับที่อยู่ใกล้กันก็เหมือนมีความหนาวเหน็บเข้าหากันนะครับก็เหมือนกับอันหลัง บางทีนอนเตียงเดียวกันแต่เหมือนกับอันหลังให้กันนะครับก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสถานการณ์เหล่านั้นนะครับ ออกจากสถานการณ์ของความรู้สึกหนาวเหน็บนั้นแล้วก็มาดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับใช้เหตุใช้ผลในการวิเคราะห์ในความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็มอบอะไรที่เป็นกิจกรรม ใหม่ๆดีๆอาจจะเป็นช่วงของเทศกาลสำคัญสำคัญที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะครับในการที่จะเปลี่ยนพศใหม่นะครับที่จะเข้ามาเป็นช่วงเทศกาลที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหันมาดูแลเอาใจใส่กันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเมื่อก่อนหันหลังหันหันหลังให้กันก็จะกลับมาดูแลเอาใจใส่มีการคุยกันปรึกษาหรือกันนะครับมอบความรู้สึกดีๆให้กันและก็จะคุยกันไปถึงในเรื่องของความมั่นคงต่อไปในการที่จะเดินหน้าต่อไปในอนาคตที่จะไปสู่หาไปสู่ชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นั่นเองนะครับก็เป็นช่วงดีๆที่ทำให้คนที่มีปัญหาในความรักนะครับออกจากสถานการณ์ของความเป็นปัญหานั้นแล้วก็ไปสู่ความมั่นคงต่อไปนะครับส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีการดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับบางคนบางคู่ก็มีการคุยกันวางแผนกันในถึงอนาคตในปีหน้าต่อไปนะครับว่าจะสร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้ากันไปอย่างไรที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองความมั่นคงในชีวิตด้วยกันนั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีๆที่จะได้คุยกันปรึกษาหรือกันเพื่อเพิ่มความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ของคู่ที่ไม่ได้มีปัญหานั่นเองนะครับนี่ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยพอคร่าวๆนะครับ เอาทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีกุมในช่วง เก้า วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรัก มีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ